กลางดงเกาหลี TALON ชน Gen.G ลุ้นไปต่อ Valorant Masters Bangkok มาถึงโค้งสุดท้ายแล้วสำหรับรายการ Valorant Champion Tour 2025 Pacific Kick-Off รายการที่จะคัดหาตัวแทนจากโซนแปซิฟิกเพื่อไปสู่รายการ Valorant Masters Bangkok 2025 โดยตอนนี้มาถึงรอบ 4 ทีมสุดท้ายแล้ว ซึ่งประกอบไปด้วย T1 DRX Gen.G และ TALON ความน่าสนใจของรอบนี้คือการที่ 3 จาก 4 ทีมนั้นเป็นทีมที่มีผู้เล่นเกาหลียกชุด มีเพียง TALON เท่านั้นที่มีผู้เล่นประเทศอื่นเข้าไปอยู่ในรายชื่อ โดยแบ่งออกเป็นคนไทย 3 คนได้แก่ พริมมี่ จิตบอย และครู ส่วนอีก 2 คนได้แก่ กอเวอร์เนอร์จาก USA และแบนจากประเทศเกาหลี สำหรับหนทางของทีม TALON เพื่อจะไปต่อในรายการ Master Bangkok 2025 นั้นถือว่ายากลำบากพอสมควร เพราะพวกเขาตกลงมาอยู่ในสายล่าง และในวันที่ 7 กุมภาพันธ์นี้ ต้องเจอกับ Gen.G อดีตแชมป์มาสเตอร์เซี่ยงไฮ้ 2024 แม้ในช่วงนี้ฟอร์มจะ drop ลงไป แต่ด้านชื่อชั้นยังคงน่ากลัวอยู่เสมอ หากผ่าน Gen.G ไปได้ จะต้องไปเจอกับผู้แพ้ของสายบนระหว่าง T1 และ DRX ถ้า TALON สามารถเอาชนะในรอบนี้จะคว้าตั๋วไปในรายการ Valorant Master Bangkok 2025 ทันที และนี่คือ eSport 90 วินาที ฝากกดติดตามพวกเรา Attacker Clan เพื่อไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ที่หลากหลายของพวกเราด้วยนะครับ